สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตาลิกาก็จะมาแนะนำเซรั่มตรีชฎาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ปกติเราจะรู้กันว่าเซรั่มตรีชฎาที่ทารักแร้ แต่รู้ไหมว่าเซรั่มตรีชฎาเนี่ยกำจัดกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งได้ดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเหงื่อตรงบริเวณฝ่าเท้าของเรานี่เองนะคะ ซึ่งเราสามารถทาเซรั่มตรีชฎาได้ แล้วก็กำจัดกลิ่นได้แบบ ไม่มีกลิ่นตรงเท้าเลยอะค่ะ เพราะว่าไปทำงานทาเวลาไปเราใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าคัชชูเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ยืนยันนะคะ เพราะว่าปกติใส่ถุงเท้าถอดถุงเท้าออกมาเนี่ยกลิ่นจะเหม็นมากเลยนะคะ ยืนยัน confirm ว่ากลิ่นเท้า หายไปไม่มีจริงๆ รับรองค่ะ